สวัสดีครับ ผมนายณรงค์ฤทธิ์พึ่งมาครับนักศึกษาชั้นปีที่สามห้องสามครับเลขที่ยี่สิบเก้านะครับ วันนี้นะครับ เราจะมาสอนทักษะสองลูกสองมือล่างครับหรือเรียกว่าลูก under นะครับอยากรู้เป็นยังไงติดตามตอนต่อไปนะและลูกสองมือล่างนะครับ มีวิธีการจับหลายรูปแบบนะครับ แต่ผมจะนำเสนอแค่รูปแบบเดียวนะครับ คือการเอามือประสานกันนะครับ นี่ครับลักษณะนี้นะครับ โอเคพอเราทำได้ปุ๊บอันดับแรกนะครับต้องแขนเหยียดตึงก่อนนะครับ แขนเหยียดตึง แล้วก็ ย่อยืดนะครับลักษณะการย่อยืดเพื่อมีแรงส่งระหว่างลูกบอลกับมือนะครับ แต่วิธีดีคือการมีเท้านำเท้าตามดีกว่าครับ เพื่อแรงส่งไปข้างหน้าได้ครับ ครับ ต่อไปครับ ผมจะนำเสนอแบบมีลูกฟุตบอลนะครับ มา go ครับหนึ่ง สอง ขอบคุณครับ วันนี้นะครับ ผม จะมาสอนนะครับ แบบฝึกนะครับ การรับบอลแรกครับ อยากรู้เป็นไงครับ ติดตามตอนต่อไปครับครับ ลักษณะการยืนนะครับคล้ายๆคล้ายๆกับการ under นะครับ คือย่อ ย่อเตรียมพร้อมนะครับ จะปล่อยมือก็ได้ หรือจะประสานมือไว้รอก็ได้นะครับ แต่ส่วนมากเราจะประสานมือนะครับ ถ้าเราปล่อย ถ้าถ้าเราปล่อยนะครับ เราปล่อยก็ได้ครับ ตามหลักของเราครับ แล้วแต่คนถนัดนะครับ บางคนก็รอ ถ้าถ้าถ้าเราไปรอปุ๊บเราเราจะวิ่งลำบากเคลื่อนที่ลำบาก แต่ถ้าเรา เราเอามือไว้ข้าง แล้วเราเคลื่อนที่เราสามารถ control จังหวะได้นะครับ และการวิ่งมีสองแบบนะครับรับบอลแรกครับหนึ่งคือการสไลด์เท้าสู่เท้านะครับ สไลด์เท้าสู่เท้ามองบอลสองครับ การวิ่งไขว้นะครับ เพื่อให้เราได้เร็วขึ้นเร็วขึ้นนะครับ ครับ ต่อไปครับวิธีการสาธิตแบบมีบอลนะครับ โดยการสไลด์แบบเท้าสู่เท้านะครับ ต่อไปนะครับ การวิ่งแบบไขว้นะครับ ครับแบบไขว้ครับ ครับขอบคุณครับ
ท่าที่หนึ่ง ให้เรา เท้านำเท้าตามนะครับ ก็ย่อ มือไว้ข้างหลัง ก็เหวี่ยงแขนขึ้น ครับ ท่าที่สองครับให้เราทำเหมือนเดิมนะครับแล้วก็เพิ่มการกระโดดไปนะครับ แล้วท่าที่สามครับให้เรา วิ่ง พร้อมกระโดดนะครับ เราทำเหมือนเดิมนะครับย่อตัวก้มหน้านะครับเพื่อให้ ความ ว่องไวในการตีบอลนะครับ รอบหนึ่งนะครับ
ต่อไปนะครับ ในการทดลองแบบมีบอลนะครับ ดูครับ ขอบคุณครับ